วันนี้นะครับเราตามมาจับปลาช่อนอเมซอนสองเมตรมาดูกันว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ไอตัวนี้ดุตัวนี้ดุกัด อุ้ยกัดกัดมันกัดระวัง หันแล้วหันน้ำมาหาพี่ต้อมแล้วหลบพี่ต้อมหลบดูเทียบโอ้โหพี่ต้อม โอ้โห วันนี้นะครับเราตามมาจับปลาช่อนอเมซอนสองเมตรมาดูกันว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่ครับทางเข้า เป็นบ่อ ปูน ลึกสองเมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ลึกขนาดต้องใช้บันได ปลาไปไหนเนี่ย อ๋ออยู่ตรงกลาง นู่นนู่นนู่น หาพี่พอแล้ว
มันจะกินแล้วปะวะ
ตีเกี่ยวบันไดขึ้นมาอะไร
ช้อนมาแล้ว เรามาดูกันนะครับดูความใหญ่ของมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง เฮ้ยมันเขาหาเว้ย <laughs> กินเลยเหรอพี่บอล ระวังโดดนะ เฮ้ยถอยถอยถอยแล้ว
ปล่อยปล่อยไปก็ไล่ไปเรื่อยๆตามไปดิ
ปล่อยไปค่อยๆไล่ไป เดี๋ยวมันไล่จนมุมเอง
ไอ้ปอนลงไปช่วยไล่มึงไป
บอลบอลวางอีกเงี้ย
ปล่อยมันเข้าไปเองนะค่อยเดี๋ยวมันเข้าเอง
เดี๋ยวมันเข้ามาเองดึงตีไอ้ตีนไว้ ให้ตีนมันแตะพื้นไว้
ไม่มันเข้าไปเองนะ
มีไม้ต้อนเข้าอวนนะครับ มันถอยไปทางพี่ต้อมแล้ว อย่าอย่าเพิ่งให้มันเลี้ยวก่อนให้มันเลี้ยวมันเองเดี๋ยวมันเลี้ยวมันเอง เนี่ยมันเลี้ยวละ
มา
แย่แย่แย่ฝั่งหลังนี่อย่าไปแย่หัว แย่หัวมันเลี้ยว เขาให้แย่เดี๋ยวมันโดด พี่ต้อมกดตีนวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แย่เลยแย่
แย่แย่อันนี้แย่ตัวเลย
เนี่ยไม่ถึง
เดี๋ยว พี่พรมันหันมาหาพี่
ตีวงออก
มันจะตีวงออกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเข้ากำลังเข้ารอแป๊บ
กำลังกำลังยังยังยัง
ยังยังมันถอยมันถอย
ไม่เข้า
หน้าอยู่ทางพี่พรแต่มันถอย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว เข้าปะ
เข้าเข้าเข้า
อยู่อยู่อยู่
เข้าเข้าเข้า
มันค่อย
นี่มันอยู่นี่
อ้าวเข้าไปยังไง
มันเลี้ยวมา
หัวอยู่ทางคุณละ
อยู่หน้าพี่ต้อม
บีบไป
ติดแบบตัว
มันเข้าครึ่งตัว
ยังยังยัง
เดี๋ยวมันต้องเข้าไปวนข้างใน แย่ตัวไปเอาเข้าเข้าแล้วเนี่ยเข้าแล้ว ยกตีน ยกตีนได้ป่ะ ไม่มันไปนู่นอยู่พี่หัวมันไปทางนู้นอยู่ เข้าแล้วเข้าไปแล้ว ยกตีนเลยยกตีนยกตีน ไอ้ตัวนี้ดุตัวนี้ดุกัด อุ้ยกัดกัดมันกัดระวัง มันจะมีตัวดุมันแล้วแต่นิสัยปลาแต่ละตัวครับ ปลาหัวอยู่นี่พี่หัวอยู่หัวอยู่เก็บเก็บถุงกัน หันแล้วหันน้ำมาหาพี่ต้อมแล้วหลบพี่ต้อมหลบ <laughs> ระวัง กลางกลางเลยกลางรอเลย
ออกได้ออกได้ ไอ้เอาไอ้มองนี้
ได้ตัวแล้วครับมามาขึ้นฝั่งนี้มาขึ้นฝั่งนี้ เปไว้นั้นก่อนเลย
เรื่องอะไรเอาตั้งตั้งตกนะ
โอ้โหดูดูเทียบโอ้โหพี่ต้อม โอ้โห พี่ต้อมกู ตัวนี้
ยืนยืนให้ห่างก่อน ก่อนลุกนี่อายุขา ให้ให้พี่เอกอยู่ได้ดีกว่า
ไปเอาปลาสองเมตรมา อาการห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวมาดูปลากัน อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาดูตอนลงปลากันนะครับ นี่ครับ เปิดออกซิเจนรอไปแล้ว มาดู
ไฟมันเขาอ้วน
นอน
เขาให้สุดเลย ไปมันไม่ไปสุดมันสุดตัวเราเลย
เหรอ
เออ
พี่พี่พี่
ผ้าผ้า
ฮะ
เอาผ้าคล้องข้างในป่ะพี่หรือข้างนอก
เออมันติดมันแน่นมันแน่น
เออแค่นั้นแหละ เออแก้ผ้าป่ะยกพวกแก้ผ้า
รถน้ำมัน
ฮะ
รถน้ำป่ะ
ไหวไหมนะ
ถอนให้ ถอนให้หนึ่งสอง ไป
สั่นแล้วปอนสั่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเชือกเชือกเชือก
เอาดิ
ไปลงน้ำ
รอดเขาดิ ยกดิยกยก นี่ให้ยางไปไอ้
เอาลงไปเออ
ไปละเอก
ดึงดึงปล่อยปล่อยแล้ว
เครื่อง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 ห่าง
เอาดิ
มา
หุ้นแทบยกพวกไว้
หมุน ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวนะปอนปอนนี่นี่ดิ
ปล่อยปล่อยเลยถอยท้าลงไปต้อมยกเลย มันไม่ทำอะไรหรอกเออ
อุ้ยพอพออ่ะโอเค พอพอพอ ค่อยๆไป
เอาให้
โอ้ยมันอ้าปาก มันเลี้ยวมันเลี้ยวพาไป
เอานี้ด้วยวันด้วย
พาออกก่อน มันวนนะทำไมมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาไงมันจะละ
เนี่ยอยู่ในน้ำอยู่ในรถคุบนี่ บับบับบับ
แป๊บหนึ่งนี่ขึ้นฮุบแล้ว
ฮะ ไปแล้ว